สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วิชา Insight Music ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ผมมาสเตอร์พรปวีเล่าโจ้ เป็นคุณครูผู้สอนในรายวิชานี้ สำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนเราจะเจอกันทั้งหมด สี่ ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง วันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นและโน้ตเพลง William ครั้งที่ สอง วันพุธที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาเรียนเรื่องเนื้อเพลงและแปลคำศัพท์เพลง William ครั้งที่ สาม วันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาเรียนโน้ตเพลงลัลลาบาย ครั้งที่ สี่ วันพุธที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาเรียนเรื่องเนื้อเพลงและแปลคำศัพท์เพลงลัลลาบายกันนะครับ สำหรับทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นนี้ เชื่อว่านักเรียนทุกคนคงจะมีความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นมาบ้างแล้ว ในหัวข้อนี้จึงเป็นการทบทวนเนื้อหากันนะครับ เรื่องแรกเรื่องบรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้นเป็นที่อยู่สำหรับตัวโน้ต โดยมีเส้นขนานกันในแนวนอนทั้งหมดห้าเส้น โดยเส้นที่หนึ่งจะอยู่ด้านล่างสุด ส่วนเส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ และเส้นที่ห้า จะอยู่เหนือขึ้นมาตามลำดับ และมีช่องทั้งหมดสี่ช่อง โดยช่องที่หนึ่งจะอยู่ด้านล่างสุด และมีช่องที่สอง ช่องที่สาม และช่องที่สี่อยู่เหนือขึ้นมาตามลำดับเช่นกัน ต่อไปเป็นเรื่องกุญแจเสียงหรือเคลฟ กุญแจเสียงมีหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้อ้างอิงในการอ่านโน้ต หากเราไม่มีกุญแจเสียงเราจะไม่สามารถทราบได้ว่าโน้ตที่อยู่ในบรรทัดห้าเส้นนั้นเป็นเสียงใด โดยมีกุญแจเสียงที่นิยมใช้สองแบบคือ หนึ่ง กุญแจซอลหรือ G clef จะมีความนิยมใช้มากที่สุด โดยหัวกุญแจจะอยู่คาบเส้นที่สอง ทำให้โน้ตบนเส้นที่สองเป็นเสียงซอลทั้งหมด สอง กุญแจฟาหรือ F clef นิยมใช้กับเครื่องดนตรีหรือเสียงร้องที่มีระดับเสียงที่ต่ำ โดยหัวกุญแจฟาจะอยู่คาบเส้นที่สี่ ทำให้โน้ตทุกตัวที่อยู่บนเส้นที่สี่นั้นมีเสียงฟา สำหรับการอ่านระดับเสียงอื่นๆ เมื่อเราทราบว่าโน้ตในรูปนี้ที่อยู่บนเส้นที่สองเป็นเสียงซอลแล้ว เราสามารถหาระดับเสียงต่างๆได้ โดยโน้ตจะเขียนคาบเส้นและในช่องสลับกันไป หากโน้ตอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้น ก็จะมีเส้นน้อยปรากฏออกมา สำหรับโน้ตตัวแรกนั้นคือตัวโด เป็นโน้ตตัวแรกในบันไดเสียงที่มีเส้นน้อย ต่อไปก็จะเป็นโน้ตไล่เรียงระดับเสียงขึ้นไปเป็นตัวเร มี ฟา ซอล ลา ที และตัวโดสูงนะครับ ค่าของโน้ตหรือ Note Value โน้ตแต่ละตัวจะมีลักษณะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับค่าของโน้ตตัวนั้นๆ โดยโน้ตตัวแรกมีลักษณะค่อนข้างกลม ไม่มีหาง เรียกว่าโน้ตตัวกลม หรือ whole note มีค่า สี่ จังหวะ โดยมีตัวหยุดที่มีค่าเท่ากัน โดยมีลักษณะเป็นขีดอยู่ใต้เส้นที่ สี่ เราเรียกตัวหยุดตัวนี้ว่า whole rest หรือตัวหยุด สี่ จังหวะ โน้ตตัวต่อไปเป็นโน้ตที่มีลักษณะคล้ายโน้ตตัวกลม แต่มีหางชี้ขึ้นหรือชี้ลง ดังรูป เราเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวขาว หรือ half note มีค่า สอง จังหวะ โดยมีตัวหยุดที่มีค่าเท่ากัน มีลักษณะเป็นขีดอยู่บนเส้นที่ สาม เราเรียกตัวหยุดตัวนี้ว่า half rest หรือตัวหยุด สอง จังหวะ โน้ตตัวต่อไปเป็นโน้ตที่มีลักษณะคล้ายโน้ตตัวขาว แต่จะมีหัวโน้ตสีดำ เราเรียกโน้ตตัวนั้นว่าโน้ตตัวดำ หรือ quarter note มีค่า หนึ่ง จังหวะ โดยมีตัวหยุดที่มีค่าเท่ากัน มีลักษณะเป็นคล้ายเลขเก้าไทย เราเรียกตัวหยุดตัวนี้ว่า quarter rest ต่อไปเป็นโน้ตที่มีลักษณะคล้ายโน้ตตัวดำ แต่มีหางออกมา เราเรียกหางตัวนั้นว่า flag โน้ตตัวนี้เราเรียกว่าโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น หรือ eighth note มีค่าครึ่งจังหวะ โดยมีตัวหยุดที่มีค่าเท่ากัน มีลักษณะคล้ายไปยานน้อย เราเรียกตัวหยุดตัวนี้ว่า eighth rest หรือตัวหยุดครึ่งจังหวะ โน้ตตัวต่อไป เป็นโน้ตที่มีลักษณะเดียวกับโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น แต่จะมีหางหรือ flag ที่มีลักษณะสองชั้น เราเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตเขบ็ตสองชั้น หรือ sixteenth note มีค่าหนึ่งส่วนสี่จังหวะ มีตัวหยุดที่มีค่าเท่ากัน โดยมีลักษณะเหมือนประยานน้อยซ้อนกันสองชั้น เราเรียกตัวหยุดตัวนี้ว่า sixteenth rest หรือตัวหยุดหนึ่งส่วนสี่จังหวะ ต่อไปเป็นเครื่องหมายประจำจังหวะ หรือ time signature เครื่องหมายประจำจังหวะ มีหน้าที่บ่งบอกว่าในหนึ่งห้องเพลง มีจำนวนจังหวะและมีโน้ตลักษณะใดบ้าง โดยเลขตัวบนบอกจำนวนจังหวะในหนึ่งห้องเพลง เลขตัวล่าง แทนตัวโน้ตที่นับเป็นหนึ่งจังหวะ โดยในรูปนี้ เป็นอัตราจังหวะ สามสี่ มีความหมายว่า ในหนึ่งห้องเพลงมีสามจังหวะ ให้โน้ตตัวดำเป็นโน้ตที่มีค่าหนึ่งจังหวะ เครื่องหมายแปลงเสียง หรือ accidental เครื่องหมายแปลงเสียงมีไว้สำหรับเปลี่ยนระดับเสียงชั่วคราว ให้สูงขึ้นหรือต่ำลงตามที่ผู้ประพันธ์โน้ตกำหนด โดยเครื่องหมายตัวแรกคือ sharp ทำให้โน้ตตัวนั้นสูงขึ้นครึ่งเสียง ต่อไป เป็นเครื่องหมาย flat ทำให้เสียงต่ำลงครึ่งเสียง เครื่องหมายต่อไปคือ natural ทำให้เสียงกลับสู่เสียงปกติ เมื่อเราทราบความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีนี้ทั้งหมดแล้ว เราควรนำกลับมาทบทวนอยู่เป็นประจำ เพื่อให้เกิดความชำนาญและถูกต้องเมื่อนำกลับมาใช้งานอีกครั้ง ต่อไปจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับโน้ตเพลง William เมื่อเราจะอ่านโน้ตเพลงใดเพลงหนึ่ง ให้เราดูภาพรวมของโน้ตเพลงนั้นทั้งหมด ว่ามีคำสั่งใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ ใช้กุญแจเสียงอะไร มีโน้ตกี่ห้อง อัตราจังหวะเท่าไร มีเครื่องหมายแปลงเสียงหรือไม่ โดยในเพลง William นี้ มีกุญแจเสียงซอลหรือ G clef มีเครื่องหมายแฟลตหนึ่งตัว อยู่คาบเส้นที่สาม ซึ่งเป็นตำแหน่งของโน้ตตัว T ทำให้โน้ตตัว T ที่ปรากฏในเพลงนี้จะเป็นตัว T flat ทั้งหมด ส่วนอัตราจังหวะเป็นอัตราจังหวะ สองสี่ หมายความว่าในหนึ่งห้องเพลงมีสองจังหวะ ให้โน้ตตัวดำเป็นโน้ตที่มีค่าหนึ่งจังหวะ เรามาดูโน้ตตัวแรกกันเลยนะครับ โน้ตตัวแรกเป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น เป็นตัวเร ต่อไปเป็นโน้ตตัวมี ตัวฟา ตัวซอน ตัวลา ตัวลา โน้ตหกตัวแรกเป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นทั้งหมดนะครับ ต่อไปเป็นโน้ตตัวลา เป็นโน้ตตัวดำ มีค่าหนึ่งจังหวะ เรามาร้องกันดูนะครับ one two เรมีฟาซอลลาลาลา ต่อไปเป็นโน้ตตัว T ตัว T สองตัวนี้มีค่าครึ่งจังหวะนะครับ ต่อไปเป็นโน้ตตัว T เช่นเดียวกัน แต่จะมีค่าหนึ่งจังหวะ เพราะเป็นโน้ตตัวดำนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ โน้ตตัว T สามตัวนี้เป็นโน้ต T flat นะครับ เพราะมีเครื่องหมาย flat อยู่บริเวณหน้าบรรทัดนะครับ ต่อไปเป็นโน้ตตัวลา ตัวลา สองตัวนี้เป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น มีค่าครึ่งจังหวะนะครับ ต่อไปเป็นโน้ตตัวลา เป็นโน้ตตัวดำ มีค่าหนึ่งจังหวะนะครับ ร้องตามมาสเตอร์นะครับ one two T T T ลาลาลา ไม่ยากกันใช่ไหมครับ เรามาดูที่โน้ตตัวต่อไปกันเลย โน้ตสองห้องต่อไปเหมือนโน้ตสองห้องแรกเลยนะครับ โดยมีตัวเร มี ฟา ซอน ลา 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 แล้วก็เพิ่มโน้ตตัว T flat ขึ้นมาอีกตัวนะครับ การร้องก็จะเหมือนสองห้องแรกเลยนะครับ ร้องตามมาสเตอร์เลย one two เร มี ฟา ซอน ลา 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 ที ไม่ยากกันใช่ไหมครับ เรามาดูโน้ตตัวต่อไปกันเลย โน้ตตัวต่อไปเป็นโน้ตตัวลา ตัวซอน ตัวฟา และตัวมี โน้ตสี่ตัวนี้มีค่าครึ่งจังหวะนะครับ สำหรับโน้ตตัวสุดท้ายเป็นโน้ตตัวเร เป็นโน้ตตัวขาว มีค่ากี่จังหวะจำได้ไหมครับ ถูกต้องครับ มีค่าสองจังหวะนะครับ เพราะเป็นโน้ตตัวขาว เรามาลองร้องกันดูนะครับ One two ลาซอนฟามีเร เรามาลองร้องทั้งเพลงดูกันนะครับ One two เรมีฟาซอนลาลาลาทีทีทีลาลาลา เรมีฟาซอนลาลาลาทีลาซอนฟามีเร รอบนี้นักเรียนลองร้องดูกันนะครับ One two เก่งมากครับ มาสเตอร์ขอให้นักเรียนไปทบทวนการร้องเพลงนี้ หลังจากเปิดเทอมเราจะมาสอบเก็บคะแนนกันนะครับ มาสเตอร์หวังว่าทุกคนจะสามารถเก็บคะแนนเพลงนี้ได้เต็มนะครับ สำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจให้นักเรียนย้อนกลับไปดูบทเรียนอีกครั้ง สำหรับโน้ตเพลง William ในวันนี้ก็จบลงทั้งเพลงเป็นที่เรียบร้อย ในสัปดาห์หน้าเราจะมีการเรียนการสอนเรื่องเนื้อเพลง William และแปลคำศัพท์กันนะครับ สำหรับวันนี้มาสเตอร์พรปวีขอลาไปก่อน ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ